พามาป้อนกล้วยควายเผือกที่มีค่าตัวถึง เจ็ดสิบ ล้านบาท พร้อมกับนั่งรถชมควายกว่า สี่ร้อย ตัว และเปิดประสบการณ์ใหม่ในการดื่มนมควายครั้งแรกในวิวท้องนา ครบจบทุกกิจกรรมภายในสถานที่นี้ที่เดียวเลยค่ะ ที่นี่คือสอนสิริฟาร์มคาเฟ่ บรรยากาศร้านธรรมชาติสุดๆ พอเข้ามานั่งในร้านก็จะได้ appetizer แบบนี้คนละชุดเลยค่ะ จะเป็นกล้วยตากกับน้ำเก๊กฮวย รอแป๊บเดียวน้ำก็มาเสิร์ฟ จะเป็นนมควายสดแล้วก็มัทฉะลาเต้ นมควายที่นี่มีรสชาติค่อนข้างหวานมากๆเลยนะคะ มัทฉะลาเต้ก็เช่นเดียวกันค่ะ บรรยากาศในการดื่มนมดีมาก ของหวานจะสั่งมาเป็นโยเกิร์ตทอด หน้าตาน่าทานมากเหมือนไอติมทอดแต่เป็นโยเกิร์ตมีความเปรี้ยว บรรยากาศในร้านแบบรวมๆ ชอบความธรรมชาติของที่นี่มาก และนี่ก็คือวิวห้องน้ำแบบโล่งโจ้งแบบนี้เลยค่ะ เช็คบิลมาราคานี้เลย หลังจากนั้นก็แจ้งพนักงานว่าอยากดูควาย พนักงานแจ้งว่ารอแป๊บนึง เดี๋ยวจะพาไปชมควายเป็นรอบๆ ไฮไลท์ของที่นี่คือควายเผือกตัวนี้เลยค่ะ ชื่อแก้วฟ้า เป็นพ่อพันธุ์ควายเผือกที่มีอายุกว่า สิบสี่ ปี พี่ที่ดูแลแจ้งว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากมีพ่นละอองน้ำให้แก้วฟ้าตลอดเวลาเลย เพื่อลดอุณหภูมิความร้อนจากตัวให้น้อง ที่นี่มีขายกล้วยป้อนน้องด้วยนะคะ ราคา สามสิบ บาทเท่านั้น สามารถซื้อเพื่อเอามาป้อนน้องได้แบบนี้เลยค่ะ น้องดูน่ารักมาก ระหว่างนั่งรถกลับก็เจอกองขี้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เจอแม่วัวพร้อมลูกเพียบเลย และนี่คือแม่พันธุ์ควายเผือก ใครสนใจไปได้นะคะ อยู่แค่ปราจีนแค่นี้เอง